อะไรอ่ะ จะกลับอยู่แล้ว ขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อืมอยากกินขนมปังทากับ
สตรอเบอรี่
อ้าวน็อต น็อตด่าเราทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แยมสตรอเบอรี่
โอ้
มือไว้เหมือนเราอุ้มเหมือนเราอุ้มเข้ามาพี่ยุ่นเอาขาดีมาก
มาเอาขาขึ้นสอดมือ เหมือนอุ้มมาสามสอง action อ่า
เออ
อะไรก็ได้ หวาน สตรอเบอรี่ มึงด่ากูเหรอ เปล่าไปแยมสตรอเบอรี่
ยุ่นเห็นท่าไม่ดีแล้วอ่าป้อนป้อนงอ สาม
ดึงห่างเลยได้ปะ
ต้องดึงห่างอ่ะเออแบบนี้ สามสอง and action
ขนมปังก่อน มันไม่ได้จริงด้วยอ่ะ ตีกูอีกแล้วเหรอ ถ้าไม่ได้ กูจะได้มึงได้ไงอ่ะ
รอให้ตาเขามาหยิกผู้เดียว